คุณเคยรู้ไหม ของใกล้ตัวอย่างกระเทียมที่อยู่ในครัวเรานี่แหละ อาจซ่อนเคล็ดลับสุขภาพไว้ โดยเฉพาะถ้ากินก่อนนอน กลีบเล็กๆ ที่เราเอาไว้ผัดกับอาหารทุกวัน จริงๆ แล้วมันคือ นักรบยามค่ำคืนของร่างกายเรา ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ความดันลดลง หลับสบายและยังทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแบบที่เราอาจไม่เคยรู้ แต่คำถามคือ ต้องกินยังไง กินดิบ กินสุก หรือกินเท่าไหร่ถึงจะได้ผลจริง วันนี้เราจะพาไปฟัง ความลับของกระเทียมก่อนนอน มีงานวิจัยจากวารสารด้านโภชนาการ ปี สองพันหนึ่ง ระบุว่าสารในกระเทียมช่วยลดการสร้างคอเลสเตอรอลในตับ และทำให้ระดับไขมันในเลือดสมดุลขึ้นจริง นี่คือเหตุผลว่าทำไม กระเทียมถึงถูกเรียกว่าเป็นยาธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรามาตลอด ฟังให้จบ คุณอาจจะอยากเริ่มลองกินกระเทียม ก่อนนอนคืนนี้เลยก็ได้ หนึ่ง เสริมภูมิคุ้มกัน กระเทียมถือว่าเป็นยาธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โดยเฉพาะเรื่องภูมิคุ้มกัน ในกระเทียมมีสารสำคัญที่ชื่อว่าอัลลิซิน เวลากระเทียมถูกบด เคี้ยว หรือสับ สารนี้จะถูกปล่อยออกมา หน้าที่ของมันคือช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกาย ให้ทำงานได้ดีขึ้น มีแรงต่อสู้กับเชื้อโรคมากขึ้น เวลาเชื้อหวัดหรือเชื้อโรคเข้ามา ร่างกายก็พร้อมสู้ ไม่ป่วยง่าย หลายคนอาจสังเกตว่าคนที่กินกระเทียมเป็นประจำ มักจะไม่ค่อยเป็นหวัดบ่อย หรือถ้าเป็นก็หายเร็วกว่า เพราะกระเทียมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความอ่อนแอของภูมิคุ้มกันอีกด้วย พูดง่ายๆเลยคือ ถ้ากินกระเทียมก่อนนอนทุกวัน เหมือนเราเติมเกราะป้องกันให้ร่างกาย ตื่นเช้ามาแข็งแรง พร้อมสู้โรค ไม่เหนื่อยง่าย สอง ช่วยลดความดันโลหิต กระเทียมไม่ได้แค่ทำให้อาหารอร่อย แต่ยังมีสารพิเศษที่ช่วยเรื่องความดันโลหิตโดยตรง สารในกระเทียมจะออกฤทธิ์คลายหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดไม่เกร็งตัว เลือดจึงไหลเวียนได้สะดวกขึ้น พอเลือดไหลดี หัวใจก็ไม่ต้องบีบแรงเกินไป ความดันจึงลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ พูดง่ายๆ เหมือนเราเปิดก๊อกน้ำที่เคยไหลแรงให้เบาลง น้ำก็ไหลลื่นสบาย ไม่กระแทกแรง หัวใจก็สบายขึ้นเหมือนกัน มีงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า คนที่กินกระเทียมเป็นประจำ จะมีค่าความดันลดลง โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มักเจอปัญหานี้ เพราะฉะนั้น การกินกระเทียมก่อนนอนวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ อาจเป็นตัวช่วยเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้น และลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงได้ สาม ปรับสมดุลไขมันในเลือด กระเทียมไม่ได้ดีแค่เรื่องความดัน แต่ยังช่วยเรื่องไขมันในเลือดอีกด้วย เวลาที่เรากินกระเทียม สารสำคัญในกระเทียมจะไปช่วยลดการสร้างคอเลสเตอรอลส่วนเกินในตับ พูดง่ายๆก็คือ กระเทียมช่วยเบรกการผลิตไขมันไม่ดี ตั้งแต่ต้นทาง นอกจากนี้ กระเทียมยังช่วยให้ร่างกายกำจัดคอเลสเตอรอลออกจากเลือดได้ดีขึ้น ผลคือเลือดสะอาดขึ้น ไม่เหนียว ไม่ข้น หลอดเลือดก็ไหลเวียนได้คล่องตัว สำหรับผู้สูงวัย การที่ไขมันในเลือดสมดุล ถือว่าสำคัญมาก เพราะถ้าไขมันเกาะในหลอดเลือดเยอะ จะเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบตัน แต่ถ้าเรามีกระเทียมเป็นเพื่อนทุกคืน ก็เหมือนเรามีตัวช่วยเล็กๆ ที่คอยปกป้องหัวใจอยู่เงียบๆ สี่ ลดการอักเสบในร่างกาย ในกระเทียมมีสารที่ชื่อว่าซัลเฟอร์ ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบโดยตรง เวลาร่างกายเราอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อ ปวดบวม ปวดเมื่อย หรือแม้แต่อาการอักเสบเล็กๆ ที่เกิดขึ้นภายใน ผลคือร่างกายค่อยๆสงบลง อาการบวม ปวด หรือร้อนก็ทุเลาลง สำหรับผู้สูงวัยที่มักมีปัญหาเรื่องข้อเสื่อม ปวดเข่า ปวดหลัง การกินกระเทียมก่อนนอน อาจช่วยบรรเทาอาการได้ในระยะยาว พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือกระเทียมเหมือนเป็นเพื่อนที่คอยปลอบร่างกาย ไม่ให้เกิดการอักเสบเกินจำเป็น ทำให้เรานอนหลับสบายขึ้น ตื่นมาไม่รู้สึกปวดไม่มากเหมือนก่อน ห้า ช่วยล้างสารพิษโลหะหนัก ทุกวันนี้เราอาจได้รับสารพิษหรือโลหะหนักเข้ามาในร่างกายโดยไม่รู้ตัว เช่น จากอากาศที่หายใจ น้ำที่ดื่ม หรือแม้แต่อาหารบางชนิด สารเหล่านี้ อย่างเช่น ตะกั่วหรือแคดเมียม ถ้าสะสมมากๆ จะทำร้ายอวัยวะภายใน ทั้งตับ ไต และระบบประสาท กระเทียมมีสารซัลเฟอร์ที่พิเศษมาก เพราะมันสามารถจับโลหะหนักเหล่านี้ และช่วยพาออกจากร่างกายทางเลือดและปัสสาวะ เหมือนมีแม่บ้านคอยกวาดสิ่งสกปรกที่ซ่อนอยู่ในร่างกายออกไปเรื่อยๆ มีการศึกษาในต่างประเทศพบว่า คนที่กินกระเทียมเป็นประจำ มีระดับสารพิษโลหะหนักในเลือดลดลงจริง พูดง่ายๆ ก็คือกระเทียมช่วยเบาใจ เบาตัว ทำให้ร่างกายสะอาดขึ้นจากข้างใน สำหรับผู้สูงวัย การมีกระเทียมเป็นเพื่อนก่อนนอน จึงเป็นวิธีง่ายๆ ในการช่วยร่างกาย ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป หก บำรุงกระดูก กระดูกของเรายิ่งอายุมาก ก็ยิ่งบางและเปราะง่าย โดยเฉพาะผู้หญิงหลังวัยหมดประจำเดือน ที่เสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสูง แต่รู้ไหมว่ากระเทียมกลีบเล็กๆ ที่เรามีในครัวกลับช่วยดูแลกระดูกได้จริง เพราะในกระเทียมมีสารอาหารหลายอย่าง เช่น วิตามิน บี หก ที่ช่วยเสริมการทำงานของกระดูก วิตามินซี ที่ช่วยสร้างคอลลาเจน ทำให้กระดูกและข้อต่อยืดหยุ่น แอนตี้ออกซิแดนต์ ที่ช่วยป้องกันกระดูกไม่ให้เสื่อมเร็ว มีงานวิจัยพบว่าน้ำมันสกัดจากกระเทียม สามารถลดการสูญเสียมวลกระดูกในสัตว์ทดลอง ที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเหมือนกับภาวะที่คนเราเป็นหลังวัยหมดประจำเดือน แปลเป็นภาษาง่ายๆ ก็คือกระเทียมอาจช่วยชะลอการพรุนของกระดูก และทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ดังนั้น การกินกระเทียมก่อนนอนวันละเล็กน้อยเหมือนเราได้บำรุงรากฐานของร่างกายให้มั่นคงขึ้น ตื่นเช้ามาเคลื่อนไหวได้คล่องตัว ไม่ปวดไม่ง่าย เจ็ด ช่วยย่อยอาหาร หลายคนอายุเยอะขึ้นก็มักบ่นว่าท้องอืด ท้องเฟ้อ กินอะไรก็ย่อยช้า รู้สึกแน่นท้องตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้ว กระเทียมสามารถช่วยบรรเทาได้ ในกระเทียมมีทั้งไฟเบอร์ และสารธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มแบคทีเรียดีในลำไส้ แบคทีเรียดีนี่แหละที่ทำหน้าที่ย่อยอาหาร และทำให้ลำไส้แข็งแรง เมื่อย่อยดี ร่างกายก็สามารถดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ ไม่ค้างอยู่ให้รู้สึกอึดอัด นอกจากนี้ กระเทียมยังมีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อโรคบางชนิดในทางเดินอาหาร เหมือนคอยปรับสมดุลในลำไส้ ไม่ให้เชื้อไม่ดีมีมากเกินไป ถ้ากินกระเทียมก่อนนอน ก็จะช่วยให้ตอนกลางคืนเป็นช่วงที่ลำไส้ได้ทำงานเต็มที่ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเบาท้องสบายตัว ระบบขับถ่ายเป็นปกติ พูดง่ายๆคือ กระเทียมเป็นเพื่อนที่คอยดูแลท้องให้เรานั่นเอง แปด ช่วยให้นอนหลับสบาย ผู้สูงวัยหลายคนมีปัญหานอนไม่หลับ หรือตื่นบ่อยตอนกลางคืน แต่รู้ไหมว่ากระเทียมกลีบเล็กๆที่เรามักมองข้าม อาจเป็นเพื่อนช่วยให้เราหลับลึกขึ้นได้ ในกระเทียมมีสารที่ช่วยลดความเครียดภายในร่างกาย เมื่อความเครียดลดลงสมองก็สงบลง ทำให้ร่างกายพร้อมสำหรับการพักผ่อน นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยกระตุ้นการสร้างเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารเคมีในสมองที่มีบทบาทสำคัญต่อการนอนหลับและอารมณ์ ผลคือเราจะรู้สึกผ่อนคลาย หลับได้ง่ายขึ้น และนอนหลับลึกขึ้น ตื่นเช้ามาก็สดชื่น ไม่อ่อนเพลียเหมือนคืนที่นอนไม่พอ พูดง่ายๆเลย การกินกระเทียมก่อนนอนก็เหมือนเราได้ยาคลายกังวลจากธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนเต็มที่ โดยไม่ต้องพึ่งยา เก้า เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ กระเทียมไม่ได้ช่วยแค่เรื่องสุขภาพทั่วไป แต่ยังมีผลโดยตรงกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของกระเทียมคือ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทั่วร่างกาย เมื่อเลือดไหลเวียนได้สะดวก อวัยวะต่างๆ ก็ทำงานเต็มที่ รวมถึงระบบสืบพันธุ์ด้วย ทำให้ร่างกายตอบสนองทางเพศได้ดีขึ้นทั้งผู้ชายและผู้หญิง สำหรับผู้ชาย การไหลเวียนเลือดดี หมายถึงการแข็งตัวที่มีคุณภาพ ลดปัญหาหลั่งเร็วหรืออ่อนตัวระหว่างมีเพศสัมพันธ์ และยังช่วยให้รู้สึกมีกำลัง ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนแต่ก่อน สำหรับผู้หญิง กระเทียมช่วยกระตุ้นระบบเลือดและฮอร์โมน ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีแรง และตอบสนองทางเพศดีขึ้น เพราะระบบไหลเวียนเลือดทำงานดีขึ้น นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยดูแลหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล และควบคุมความดันโลหิต สิ่งเหล่านี้มีผลโดยอ้อมกับสมรรถภาพทางเพศ เพราะเมื่อร่างกายแข็งแรงระบบต่างๆ ก็ทำงานสัมพันธ์กันได้ดีขึ้น ที่สำคัญคือ กระเทียมช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศ โดยเฉพาะในผู้ชาย เวลากลางคืนเป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง และเป็นช่วงที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรนได้มากที่สุด แต่เมื่ออายุมากขึ้น ฮอร์โมนนี้จะค่อยๆลดลง ทำให้หลายคนรู้สึกว่าแรงน้อยลง อ่อนเพลียง่าย กล้ามเนื้อเริ่มไม่แข็งแรง และสมรรถภาพก็ลดลงตาม การกินกระเทียมสม่ำเสมอจะช่วยได้ เพราะในกระเทียมมีสารชื่อว่าอัลลิซิน ที่ช่วยลดความเครียดในร่างกาย ส่งผลให้ร่างกายสามารถผลิตฮอร์โมนเพศชายได้ดีขึ้น ถ้าผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป กินกระเทียมวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบก่อนนอน ร่างกายจะฟื้นตัวดีขึ้น หลับลึกขึ้น ตื่นมาสดชื่น มีกำลัง และยังช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพในระยะยาว กระเทียมคือของใกล้ตัว ที่ช่วยเรื่องสมรรถภาพได้ทั้งชายและหญิง กินง่าย ไม่แพง และได้ผลจริง ถ้ากินอย่างสม่ำเสมอ ข้อควรระวังในการกินกระเทียมก่อนนอน หนึ่ง ถ้ามีปัญหากระเพาะหรือกรดไหลย้อน กระเทียมมีฤทธิ์เผ็ดร้อน หากกินในปริมาณมาก อาจทำให้แสบท้อง หรือรู้สึกไม่สบายท้องได้ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีโรคกระเพาะอยู่แล้ว ควรระวังเป็นพิเศษ สอง ผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือด กระเทียมมีฤทธิ์ช่วยให้เลือดไม่แข็งตัวง่าย ถ้ากินร่วมกับยาละลายลิ่มเลือดอาจทำให้เลือดออกง่ายกว่าปกติ ดังนั้น หากคุณใช้ยากลุ่มนี้อยู่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะกินกระเทียมเป็นประจำ สาม เริ่มจากน้อยๆก่อน ไม่จำเป็นต้องกินเยอะตั้งแต่แรก เริ่มจากแค่หนึ่งกลีบก่อนนอน แล้วดูว่าร่างกายตอบสนองอย่างไร ถ้าไม่มีอาการแสบท้องหรือไม่รู้สึกผิดปกติ ค่อยๆเพิ่มเป็นสองกลีบก็เพียงพอแล้ว กระเทียมไม่ใช่แค่เครื่องปรุงในครัว แต่เป็นยาธรรมชาติที่ช่วยได้รอบด้าน ทั้งบำรุงหัวใจ เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยให้นอนหลับสบาย และยังทำให้ชีวิตรักดีขึ้นด้วย สิ่งสำคัญคือต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมสม่ำเสมอ แค่วันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ ก็เพียงพอที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้นในทุกคืน ถ้าคุณชอบเคล็ดลับจากคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุขภาพดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกสัปดาห์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆหรือครอบครัวที่คุณรัก และขอให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ และหัวใจที่แข็งแรง